สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอร่อยแบบง่ายๆกันนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำกุ้งเทมปุระกันนะคะ ทำกันแบบง่ายๆสไตล์ครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดพี่แปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ มาเริ่มกันค่ะ กุ้งนี้พี่ล้างผ่าหลังเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ พี่จะเอาส่วนของมันติดหัวด้วยนะคะ ใครจะไม่เอาก็ผ่าอีกแบบหนึ่งได้ค่ะ นี่นะคะ เอาหัวออกแบบนี้นะคะ ถ้าไม่เอามันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบั้งท้องกันอีกทีนึงนะคะ ซับน้ำให้แห้งสนิทนะคะ จะได้ไม่แตกค่ะ นี่นะคะ บั้งแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดนะคะ ใช้มือกดค่ะ ให้แบนๆนะคะ ถ้าใครขี้เกียจใช้มือกดก็ใช้ด้านข้างของมีดนะคะ กดลงไปค่ะ ให้แบนได้นะคะ ที่เราต้องบั้งตรงกลางท้องแบบนี้นะคะ กุ้งของเราจะได้ไม่งอค่ะ เวลาเราทอดนะคะ ก็กดเนื้อให้แบนๆนิดนึงค่ะ ไม่ยากนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคลุกแป้งไว้ก่อนนะคะ แป้งที่เราจะผสมน้ำทอดนี่แหละค่ะ นี่นะคะ จะคลุกแป้งตอนที่ยังไม่ผสมน้ำแบบนี้นะคะ ให้ทั่วตัวกุ้งค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ คลุกให้ทั่วๆเลยค่ะ เวลาคลุกเสร็จสะบัดลงนิดนึงนะคะ อย่าให้เป็นก้อนติดค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องผสมแป้งก่อนนะคะ ใช้น้ำเย็นค่ะ เป็นน้ำที่เราใช้ดื่มนี้นะคะ เอาแบบเย็นจัดค่ะ ผสมลงไปนะคะ แป้งนี้พี่จะใช้เป็นแป้งเทมปุระนะคะ ถ้าใครไม่มีใช้เป็นแป้งสาลีแทนได้ค่ะ เวลาทอดออกมาก็จะอร่อยเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้พอดีมีแป้งเทมปุระอยู่แล้วค่ะ ก็เลยใช้เป็นแป้งนี้นะคะ คนจนแป้งไม่มีเม็ดเหลือนะคะ พอแป้งละลายดีแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ 2 ฟองนะคะ ถ้าใครทำไม่เยอะก็ลดแป้งลงครึ่งหนึ่งที่พี่ให้ไว้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมทอดนะคะ ใช้ที่ตีไข่สะบัดแป้งลงไปแบบนี้นะคะ นิดหน่อยค่ะ เพื่อให้เป็นเกล็ดนะคะ เสร็จแล้วก็นำตัวกุ้งค่ะชุบลงในแป้งนะคะ เวลาวางกุ้งลงน้ำมันนะคะ ก็สะบัดไปมานิดนึงนะคะ เกล็ดของแป้งที่ลอยอยู่จะได้ติดตัวกุ้งค่ะ เพื่อกุ้งของเราเวลาสุกจะได้ฟูๆมีเกล็ดอยู่รอบๆนั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็โรยตอนนี้ได้ค่ะ ตอนที่เราทอดกุ้งใกล้จะสุกแบบนี้นะคะ น้ำมันของเราต้องร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ทอดไปตลอดจนสุกเลยนะคะ มันกลับด้านแบบนี้ค่ะ สีจะได้สวยสม่ำเสมอนะคะ สำหรับความเหลืองกรอบนะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ถ้าชอบแบบเกรียมๆก็จะสีเข้มหน่อยนะคะ ของพี่เอาประมาณนี้ค่ะ ตักเศษออกให้หมดนะคะ ก่อนที่เราจะลงรอบต่อไปค่ะ เดี๋ยวพี่จะทอดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนจัดจานเรียบร้อยกันเลยค่ะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กุ้งเทมปุระ สไตล์ครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามรับชมกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้เลยค่ะ ส่วนของซอสเทมปุระนะคะ พี่ก็จะซื้อเป็นสำเร็จรูปมานะคะ เป็นขวดค่ะ เราก็มาต้มน้ำให้เดือดนะคะ เอามาผสมค่ะ ก็ชิมรสดูนะคะ ถ้าใครชอบเข้มข้นก็เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ก็จะมีขิงฝนนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าฝนค่ะ เท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบผักก็สามารถเอาผักลงไปทอดได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าดูจบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ